เปิดแล้วนะครับร้านยาดอง เฮ้ย เฮ้ยพี่ซี ร้านนั้นเขาไม่เปิดหรอ
จริง เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหน ปกติก็เปิดพร้อมกันทุกวันแต่ทำไมวันนี้ไม่เปิด
ทำไมอ่ะพี่คิดถึงฝั่งนั้นเหรอ
หรือว่าร้านเจ๊ง เจ๊ง ดองมันดิหรือจะสู้ดูมันดองได้ดอนคอม ฮะ เดี๋ยวนะขอไปตามพวกเพื่อนก่อน ฝากร้านด้วย เร็วๆนะ ได้เร็วๆ
เอ้ย
เปิดโต๊ะแล้วกัน
เตรียมตัวเราจะขายแล้ว เลขเข้ามาแล้วครับเลขเข้ามา ดูมันดอง
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
มาแล้ว
ดูมันดอง
ใช่
นี่แหละดูมันดองเฮ้ยแต่ สวยสีเสื้อดองอีกคนสตาฟของเราอ่ะทำไงดีเฮ้ย เอาเลยดีกว่ามา สูตรนี้ต้อง อร่อยแน่
มองไง
เปล่าแค่เสื้อมันตึง
เฮ้ย
ขากระตุกเลย
เจ๋งเหมือนกัน เอายังไงดีล่ะทีนี้
เอายังไงดี
เดี๋ยว
พร้อมกันสักรอบไหม
อ่ะ
เราพร้อมกันสักรอบไหมหรือว่าทุกคนจะช่วยกัน
หรือว่า
ทุกคนช่วยกัน music ไหม
ช่วยได้ไหมครับ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าร้องเพลงอะไร
ไม่ก็แค่แบบ
ไม่แค่ส่งสัญญาณ
music
เอาไหมลองไหม
อ่ะลอง
หนึ่ง
ลองพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม music เฮ้ยมาแล้วรอบนี้
ขอดูเธอหน่อย ฉันยังเป็น ใจเธอไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองเปิดแล้ว แล้วเธอจะเปิดไหม แล้วเธอจะเปิดไหม แล้วเธอจะเปิดไหม
เปิดแล้วจ้าร้านดูร้านดองมันดี วันนี้ใครแวะมาเที่ยว DMD Land 2 Wonder Show อย่าลืมแวะมาชิมกันได้นะจ๊ะ ดื่มให้ happy no drama นะจ๊ะ
ดองมันดีของเราเนี่ย
ดูมันดอง ร้านดูมันดองของเราเนี่ย เด็ดกว่าตั้งเยอะ
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
อร่อยกว่าด้วยอร่อยกว่าด้วย
ใช่ไหม
ใช่
มันดองมันดองพูดนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ
แถวมาตั้งเยอะ
เออ อะไรมาวัดอะไรมาวัด
ก๊อปปี้สูตรของร้านผมไป
อ๋อโอ้โห
ไข่ก๊อปปี้ไม่เคยก๊อปปี้
ไม่เคยเอางี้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 ดีกว่าเรามาตัดสินกันไปเลย มาดูซิว่าลูกค้าฝั่งไหนอ่ะเสียงดังเป็นไง ลูกค้าฝั่งไหนเสียงดังดูขึ้นมาเต้นม่วนจอยกับเรามากกว่ากัน เออกล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
อะไรครับ
ไปครับ
อะไรครับ
เอาบนเลยครับ เอาเลย นี้เจ๋งกว่า เออ
โอ้โห
เอาไง
ผมขออย่างเดียวได้ไหมขอให้ทุกคนลุกขึ้นมาเลยได้ไหม
ได้ไหม
Stand up, please. Stand up, stand up, stand up.
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
เลยให้เกียรติชุดด้วย
เฮ้ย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  นั่นมัน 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 ใครอ่ะ
รู้จักเหรอ
รู้จักอ้าว นี่คุณไม่ใช่พวกผมเหรอ สองปออ๋อสองปอ
เฮ้ย ปอไหน ไม่ใช่หรอกมั้ง ผมว่าไม่ใช่หรอก
ปอประทีปร้านก๋วยเตี๋ยว คุณเลยหิวเลย
พวกคุณเดาไปก็คงจะไม่รู้จักผมหรอก
อ้าว
เดี๋ยวผมแนะนำตัวกันเอง
อ้าวว่ามา
พวกเรา เตรียมตัว
แบ่งกันใช้ ผมมีเงินอยู่1,000 บาท ผมเก็บเงินไว้ในเก๊ เปิดเก๊ออกมา เงินของผมหาย ผมเลยอยากรู้ว่า ใครขโมยเงินผม ฮะ แต่ผมเชื่อใจอยู่แล้วพี่ชายของผมขโมยไปไม่เยอะหรอก
ใช่เยอะ
อะไรอ่ะ ไม่ได้เตรียมแบบนี้มานะเมื่อกี้ พี่ชายผมขโมยไปไม่เยอะหรอก อะไร เฮ้ยผมขโมยไปสอง
อ๋อขโมยไปสอง
เฮ้ยเต็มที่ก็แค่200
โอ้20,000
ขโมยเยอะขโมยเยอะไปดมหน่อยไม่เครียดหน่อย
ของมันเยอะ
โอ้นี่เครียดเลยนะเนี่ยดมอยู่เนี่ย วันนี้เราสองคนมาทำอะไร
ผมบอกเลยนะวันนี้ผมจะมาตัดสินว่าร้านยาดองร้านไหนดีที่สุด
ยังไม่เท่านั้นยังไม่เท่านั้นอย่าเพิ่งเอา
มันทำร้ายกรรมการเยอะมากนะเมื่อกี้
ผมจะบอกว่าพวกคุณเนี่ยผีผามกันหลายรอบแล้ว ร้านคุณเป็นคู่แข่งกันใช่ไหม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้คุณเอายาดองที่ดีที่สุดมาให้พวกเราชิม ถ้าร้านไหนอร่อย เราจะรีวิวแบบให้ดังดังดัง แต่ อีกร้านหนึ่งเจ๊งไปเลย
เจ๊งแน่ๆเจ๊งแน่ๆอะไร
พอเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันว่าร้านไหนจะเจ๊งเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ เราเว้ย
เฮ้ย
ไปเว้ย
ไปไหนอ่ะ
กลับไปเก็บร้าน
เอาเจ๊ง
เก็บไปเลยนะพรุ่งนี้เจ๊งแน่นอน
ปิดไปเลยก็ได้
เก็บไปเลย
บ๊ายบาย
ไปไหนอ่ะ ไปไหน
รับหน่อยเร็ว พี่ซีแค่นุ้นอยู่ฝั่ง
เผลออย่างนี้เกี่ยว
ไป
พรุ่งนี้เจอกัน
ไปแล้วเหรอ
ใครทำโคมันแบบนั้น
งั้นเรามา โทรหาแก๊งกบฏเราก่อนไหม
จริงด้วย อุปกรณ์มา เดี๋ยวอยู่ที่มืออยู่ที่มืออยู่ที่มือ ไปไป
ร้านหนึ่งร้านสองเรียกร้านหนึ่ง
เฮ้ย
ร้านหนึ่งเรียกร้านสอง
เฮ้ย อันแรกถูกแล้วอันแรกถูกแล้ว
ว่าไงจ๊ะ
เจอที่จุดนัดพบ เราจะเริ่มปฏิบัติภารกิจลับของพวกเราชาวกบฏ เอาด้วยป่ะ
จัดไป
แต่ว่า นั่นน่ะดิ ถ้าเกิดว่านักชิมของเราอ่ะ เขาอ้วกแล้วอ่ะร้านของพวกเราไม่เจ๊งหรอแล้วเราจะทำยังไงกันต่อ
ขออนุญาตเกลียดเสื้อผม
งั้น เราลองไปแคสเป็นนักแสดงดูไหม
เออ
นี่ พูดจาอะไรเพ้อเจ้อนี่ขนาดพูดเมื่อกี้พูดสะดุดอยู่เลยเนี่ย หน้าตาแบบพวกเราเนี่ย หน้าตาแบบเนี้ย จะมีมามีไหน
ใครมันจะไม่รักล่ะ
ว่าแต่ทุกคนอยากให้ทั้งสองร้านกลับมาดีกันไหมครับ
ยา
มาครับพี่ๆถ้าใครเห็นแผนการกับพี่ก้องด้วยเนี่ยเอามือมาวางไว้ตรงนี้เลยครับ
โอ้น่าดูมาก
ไปเอายาดองกัน
มารวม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 
เอาพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
อยู่ก็ ชิมสักหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองมาลองเร็ว
ไปด้วย
โอ้คุณเอาแก้วมาให้พอดีเลย
คนนี้กินไม่ได้คนนี้กินไม่ได้
พี่ครับผมยังกินไม่ได้ โอ้ เสียดายจังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาดิบให้กัน
มามา ตักไปแล้วดีกว่ามา
พร้อมไหม
มา
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ขอเติมด้วยกันนะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวลง
เรามีของดีขนาดนี้เราต้องชวนพี่ๆเรามากินด้วยกันปะ ไม่ชวนมาสองร้านเลยปะ
เอาดิ
เอาดิ ไป ไปกัน
ไปก็ไปขอสักแก้วก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยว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  เฟิร์สวัน
ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา
แล้วมีน้ำเค็มไหลออกตาต้องชวนมากรอกสุราจนหน้าสกับยาแทนมึงบอกรักแรกมาแยกแก้วถ้ารักมากก็อยากแยก
มึงแดกไปแต่คิดว่าเจ็บมันจะจุกทั้งที่ทุกทีในตอนสุดท้ายก็เห็นแต่กูมาเก็บศพจนร้านเขาเก็บหมดมึงยังไปแดกหน้าร้านตึกตั้งแต่เมื่อมันไกลมันจะอะไร มันแห้ง
เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห ถือแก้วคามือเลยคนนี้ อะไรเฮ้ย
ไม่หมดเลยเหรอ
เป็นเหรอ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้าป๋า
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเนี่ย
ทำไมยาดองเละหมดเลยอ่ะ
โอ้โหโดนไปหมดเลยอ่ะ
ไหนยาดอง
เฮ้ยคนละ
เหลืออยู่ เฮ้ย กรรมการมากรรมการเฮ้ยกรรมการ
รับ
เสิร์ฟแล้วพี่
รับท่านก่อนไปรับท่านก่อนท่านโกรธเอา
แล้วนี่ใครเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจเลยว่ามันไม่ดี
คนอะไร
เฮ้ย มันเด็ดมาก ไปเอามาเลยโหลหนึ่ง
มัน
เอาว่า พวกเจ้านั้น ไปเอายาดองรสชาติดีขนาดนี้มาจากแห่งหนไหนวะ ข้าผสมมาข้าลูกผสม คุณพ่อเป็นมอญ
แม่
ปอกมอน เป็นสำเนียงเป็นสำเนียง
อันนี้ดีครับ
ก็พวกผมอ่ะเห็นว่าพวกพี่
เดี๋ยวเป็นคน
ๆก็พวกผมอ่ะ พวกพี่ๆเขาทะเลาะกันผมก็เลย
ก็เลยเป็นพี่จงแล้ว
รู้สักทีเถอะ
เลยเอามาผสมกันแล้วก็เละเลยพี่
แต่ทั้งสองร้านเลยครับ
โอ้โห นี่ของแท้เลยอ่ะ
สองร้านเลยครับ
แสดงว่า ร้านของลือ
เอาลือ
และร้านของลือ
มันลือเลย
เป็นความคิดของอ้วนนะ อ้วนฮะ ข้าผสมมาไง ทั้งสองร้าน ควรมารวมกัน แล้วก็ปิดร้านไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
ท่านสองปอครับ
ครับ
ผมมีคำถามครับ
ถามว่า
ท่านมาวิจารณ์ยาดองหรือท่านเมายาดองครับ
ข้านี่ตกใจนัก ข้าเลยไม่เคยคิดเลย ว่าน้องชายที่ข้ารักจะเล่นแบบนี้ ข้าอยากจะแนะนำเจ้าทั้งสองร้านว่า ควรจะเปิดร้านร่วมกัน โอ้ พวกเจ้าเห็นด้วยไหม ฮะ ฮะ ฮะ
พวกเราจะรออะไร มารวมร้านกันเลย
เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวร้านเบี้ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอ้ เย้ เป็นร้านชื่อว่า
ได้ งั้นเอาเป็นว่า หลังจากนี้ งานของเราทั้งสองคน ก็ร่วมกันเป็นหนึ่งแล้วนะ เราทั้งสองคนนั้นก็
อะไรก็บอกให้รวมร้านกันไม่ใช่เหรอ โวยวายอะไรเนี่ย
ผมยืมไมค์คุณหน่อย ที่ผมบอกพวกคุณนะ พวกคุณรวมร้านกันได้ แต่ต่อไปนี้พวกเรา โอ้โห ขอโทษ ต่อไปนี้พวกเราจะกลายเป็นดูมันดิ และร้านยาดองของพวกเราจะโกอินเตอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ยาดองจะต้องโด่งดังไปทั่วโลก เครื่องบิน ขับมา
ขอนั่งชิ้นหน้าต่างนะขอดูวิว
Test test
Check one check.
เอ้าผู้โดยสารหายไปไหนหมดอ่ะ
น่าจะ late
ทางนี้ อยากดูกันดีนะเป็นไงล่ะไปขึ้นมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นสวัสดีก่อน 1 2 3
กิ้งกลับด้วยเออเลิศเลิศกิ้งอีกเออ
แป๊บหนึ่งลุกให้ได้ก่อนใจเย็น
แกมันไม่สมฐานะเราเลยอะ ไม่แต่ว่าแต่งตัวงี้แบบอ่ะ แหมใครให้ใส่สูงขนาดนี้ล่ะ
โอ้แฟชั่น
ไม่แต่ว่าตอนแต่งตัวเสร็จอะ
ใช่
ข้างหลังบอกว่านึกว่ามาขายประกัน
ก่อนอื่นเราสวัสดีทักทายลูกเรือก่อนค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกเรือทุกท่านนะคะ เข้าสู่สายการบินออมมาเลดี้แอร์ไลน์ by ดูมันดินะคะ
กันซีนเวอร์ กันซีนเวอร์ยังพูดไม่เสร็จเลย
ออยอ่ะ
กันซีนอ่ะ
ไม่เป็นไรมีภาษาอังกฤษแนะนำพวกเรา inter fan Thank you โอเค
พร้อมไหม
พร้อมเร็วเกินยังไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะ
ณช่วงเวลาต่อเข้าเลย
เข้าเลยจบ
เข้าเลยแบบไวๆณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ได้ ไป
ขอเชิญท่านชมการแสดง จากร้านไดยองและโรเบดูมันดี
ดี
ได้ณบัดนี้
You mean all the time. You make me I can feel because of you. I don't care if you are talking to me. You are my real love.
ให้รู้ถึงก่อนว่าขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กดีตอบแทนที่ฟ้ารักพ่อ ไม่ใช่แค่เธอที่หมดใจเลย ฟ้าให้พ่อรักที่ไม่ได้เอ่ยอยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย
ภูเก็ตเชียงใหม่ชอบป่ะสร้อยแหวนนาฬิกาชอบป่ะรถไฟชอบป่ะ
แค่ฟ้ารักพ่อให้ฉันได้เธอใจ ให้พ่อรักที่ไม่ได้เอ่ยอยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย
BMW ชอบป่ะขับโชว์แบนชิวชอบป่ะอยู่แบบไฮโซชอบป่ะ
แค่ฟ้ารักพ่อ
ก่ายกองมีตั้งแต่สร้อยแหวนเงินทองนาฬิกาเพชรพลอยรถมันคุณตกไม่ห้ามกันหน่อยเหรอเนี่ยนับเกินพอแล้วพอแล้ว จริงๆแล้ว เดี๋ยวได้ร้องไม่ต้องห่วง เอาตามไทม์ไลน์
โอเค
เฮ้ย นี่บอกเลยว่าเพลงสุดท้ายของพวกเราเนี่ย มันต้องสนุกแน่นอน มันต้องมันกว่าที่ผ่านมา มันต้อง
มันต้องตกเวทีนี่แหละ
มันต้องรอ มันจะยิ่งใหญ่แน่ๆแต่ถ้าอย่างนั้นเรามาจัดงานที่ Impact ทั้งที เราจะให้ทุกคนนั่งนิ่งๆได้อย่างไร
ถูกต้อง
ฉะนั้นแล้วทุกคนต้อง
ยืนขึ้นเลย
นั่งเลยไม่เลิกนะ
Stand up please
ลุกมาสั่นนะ
แล้วต่อแล้วกลับด้วย
ไม่ได้ไม่ผิดเหรอเฮ้ยเยี่ยมสุด
เรามาเริ่มงานเรากันเลยดีกว่า
ทุกคนพร้อม